นี่ เก็บไข่ของแม่ไก่อ้วนมานะคะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวหนูนาจะมาแนะนำในส่วนของการเก็บไข่ให้ได้นานนะคะ อาจจะได้นานถึงประมาณเป็นเกือบจะปีเลยแหละค่ะ 6 เดือนถึง 7 เดือนเลยแหละ พอดีมีน้องเขาถามมาว่าอยากได้ไข่แม่ไก่อ้วนก็ไข่อินทรีย์ของเรานะคะ ก็เลยทำยังไงที่จะเก็บไว้ได้นาน นี้ก็เลยหนูนามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆซึ่งบางท่านอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะเอ้ย จะทำยังไงดีให้ไข่เราเก็บนานเผื่อว่าเราอาจจะใช้น้อยวันนี้ก็คือแผงหนึ่งอาจจะใช้อาจจะเป็นเกือบ10 วัน ดังนั้นเดี๋ยวหนูนาจะมาแนะนำสอนวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ แม่บ้านหรือว่าเพื่อนๆที่จะเก็บไข่ไว้ให้ได้นานนะคะ โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ของเราก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ ก็มีนี่สำคัญเลยก็คือน้ำมัน ธรรมดาที่เราใช้ทำกับข้าวหรือว่าเป็นน้ำมันพืชที่เราใช้ทำอาหารนี่แหละค่ะ แล้วก็ถุงมือเป็นถุงพลาสติกที่เรา เหลือจากทำกับข้าว หรือไม่ก็ที่ บางคนที่เขาใช้โกกผมก็เหลือถุงพลาสติกที่เป็นโกกผมค่ะเป็นถุงมือพลาสติก หรือถ้าไม่มีเราก็ใช้แบบทิชชู่ที่เป็นทิชชู่ค่อนข้างที่จะแข็งอะค่ะ ทิชชู่ที่รองก้นเด็กก็ได้ หรือไม่มีก็ใช้เป็นเศษผ้า เศษผ้านุ่มๆหน่อยนะคะ เราก็ใช้เศษผ้าในการที่สำหรับที่จะใช้เป็นชุบน้ำมันตัวนี้นะคะ แล้วนี่คือไข่แม่ไก่อ้วน หรือว่าไข่ที่เรานำมาจากซื้อมาจากท้องตลาดก็แล้วแต่นะคะ เอามาเสร็จก็ทำความสะอาด อันนี้เป็นไข่ใหม่ของหนูนา หนูนาก็ทำความสะอาดก็อาจจะมีรอย สกปรกเล็กน้อยของแม่ไก่อ้วนนะคะ อย่างเช่นว่าพวกอึก็บ้างนิดหน่อย หนูนาก็มาทำความสะอาดอะไรเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ใช้น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ เช็ดกับผ้านุ่มๆ เช็ดทำความสะอาดเขาเรียบร้อยแล้ว ออกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็วางให้แห้งนะคะ วางให้แห้ง ส่วนถ้าเป็นไข่ที่เราซื้อมาจากท้องตลาด เราก็ไม่ต้องเอามาเช็ด เพราะว่าเขาทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องวางให้แห้ง เพราะว่ามันไม่ต้องเปียกอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้เลย เอาน้ำมันพืชของเรานี่แหละมา นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเยอะจะชุ่มเกินไป เราก็ใช้น้ำมันพืชแล้วก็ใส่ถุงมือของเราเข้าไป นี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะ เอาให้ทั่วถุงมือ ทาทั่วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้ไข่ของเราลูบๆนะคะ ลูบๆ จริงๆแล้วไม่ต้องให้ลักษณะเยิ้มมากนะคะ เพราะว่าเยิ้มมากแล้วมันก็จะไม่น่าจับ แล้วก็ลูบๆ คุณสมบัติของน้ำมันนะคะ ก็คือเขาจะไปอุด รูอากาศหรือว่าโพรงอากาศเล็กๆที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะ พอน้ำมันนะคะเขาเรียกว่าอนุมูลของน้ำมันเข้าไปอุดใน โพรงไข่เล็กๆที่ในส่วนของอากาศผ่านเข้าไปได้นะคะ มันก็จะทำให้อากาศเนี้ยผ่านไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันเข้าไปอุดหมดแล้วนะคะ ดังนั้นก็คืออากาศก็เข้าไม่ได้ ในส่วนของพวกจุลินทรีย์ที่ทำให้เสียก็เข้าไม่ได้ ทำให้ไข่ เรามีความสดและก็ใหม่อยู่ได้นานมากเลยนะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของ น้ำมัน ที่จะเข้าไปอุดในตัวโพรงของเปลือกไข่นะคะ เพราะเราก็ทราบดีว่าในส่วนของเปลือกไข่จะมีโพรงอากาศเล็กๆอยู่นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะถ่ายเท อากาศในไข่นี้ได้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วที่จะ เตรียมพร้อมส่งนะคะ ให้น้องเขาเก็บไว้สามารถกินได้ อันนี้สัปดาห์2สัปดาห์นี้รับรองว่าลักษณะไข่ของเรานะคะอย่างสดแล้วก็ใหม่ แล้วถ้าเปรียบเทียบนะคะ เพื่อนๆลองถ้าลองไปทำดูก็คือถ้าเราเก็บไข่แบบเนี้ยวิธีที่ใช้น้ำมัน ในการที่จะลูบในเปลือกของเขาไว้เก็บไว้กับลักษณะที่เราเก็บไว้ปกติในตู้เย็นนะคะหรือว่าเก็บไว้ปกตินอกทั่วไป เอามาเปรียบเทียบดูนะคะ ลักษณะแล้วก็คือ มันเราชุบน้ำมันเนี้ยฉันรู้สึกมันหนักกว่า แล้วก็รู้สึกยังแบบมันยังเต็มใบอยู่นะคะ ไข่ข้างในมา ส่วนในส่วนของที่วางไว้ข้างนอกนะคะ จะรู้สึกว่ามันเบาขึ้น แล้วก็เนื้อมันจะน้อยลง เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าอากาศที่เข้าไปมันจะดันให้ไข่นะคะ ให้ไข่เนี่ยพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามันเล็กลง น้อยลงแล้วก็แห้งลงนะคะ เพื่อนๆลองไปพิสูจน์ดูนะคะ เพื่อที่จะ1ได้เก็บไข่ได้นานขึ้น 2ก็ได้ดูว่าเอ๊ะมันจริงไหมที่หนูนาพูดนะคะ ก็ได้เห็นไปแล้วนะคะเคล็ดลับของหนูนา นี่เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งแล้วค่ะแผงตัวนี้น้องเขาให้มาก็เลยอาจสบายหนูนาไปไม่ต้องใส่ถุงนะคะปกติแล้วจริงๆแล้วเราอาจจะใส่เอากระดาษรองแล้วก็ใส่ถุงไปได้นะคะเพื่อนๆลองเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของหนูนาไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ